เอาเริ่มครับ แผนกดันอย่างเดียว นั่นป้าผือ คุณมันเห็นครับไปดันไป เอา ลูกพี่เบิ่งไงเด้อเพื่อมีกบ เบิ่งไอ้กับน้องครับมันเฮ็ดจังไดนี่ เอา เบิ่งตัวครับมันเฮ็ดมาครับ หากบหาปลาไหล เอา ลงไป เอา ลงไป เอาไอ้กับน้องนำลงไปครับ น้องก็ตักใส่อย่างเดียวนะครับตัวดำมันก็ได้บ่เบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับ รถเสียใบที่พังก่อนซะเนาะ นั่นมันดันครับ เบิ่งด้วยครับมีกบปะครับลูกพี่ ไปแล้วบัดนี้ เขาซิ่งไปแล้ว พอแล้วเสียจอดเอ้ยเสียจอดพอแล้ว กินล้นดำเลยนะ เอา ลงไป แดดก็แดดฮ้อนครับมื้อนี้ คุณ